สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเครื่อง Epson อีกแล้วนะครับ ปัญหาเดิมๆอาการซ้ำๆอาการเก่าๆแต่แค่เปลี่ยนชื่อรุ่นนะครับผมอาการมันไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนหน้าที่เครื่องจะมีปัญหาเนี่ย เราต้องดูต้นสายปลายเหตุก่อนนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ย นะครับ มีอาการยังไงมาก่อน หรือเครื่องมันมีปัญหาอะไรมาก่อนถึงเกิดอาการแบบนี้นะครับผม ยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับผมลูกค้ามีปัญหามาเกิดจากที่ลูกค้าใส่กระดาษแล้วกระดาษติดลูกค้าดึงกระดาษย้อนเลยมีปัญหานะครับผมถ้าอาการในลักษณะนี้นะครับ มันไม่ได้เสียจะเกิดจากการที่เรารื้อเครื่องมันเสียเกิดจากการที่เรานะครับ ใช้งานแล้วมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดูนะครับ พอเราเปิดเครื่องเครื่องติดนะครับผม สังเกตการทำงานนะครับ ตลับไม่ขยับตัวฟีดวิ่ง ฟีดฟรีนะครับผม เครื่องฟ้องกระดาษติดทั้งที่เราไม่ได้ปริ้นงานนะครับไม่ได้ทำอะไรกับตัวเครื่องเลยนะครับแสดงว่าตรงนี้นะครับผมเราจะรู้ได้ไงว่าเกิดจากตรงไหนนะครับสาเหตุหลักก็คือลูกค้ากระดาษติดแล้วลูกค้าดึงกระดาษออกนะครับผมพอลูกค้าดึงกระดาษออกเลยเป็นอาการนี้เราก็สันนิษฐานได้ว่ามันต้องเกี่ยวเนื่องกับพวกชุดฟีดกระดาษแน่เพราะว่ามันขึ้นอาการนี้มันขึ้นตอนที่ลูกค้าดึงกระดาษย้อนกลับคือดึงขึ้นแบบนี้นะครับปกติกระดาษติดให้เราดึงออกทางด้านหน้านะครับอย่าดึงย้อนถ้าดึงย้อนมันจะมีปัญหาในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องนะครับผม จากนั้นนะครับเราจะถอดตัวฟีดกระดาษออกนะครับผม เดี๋ยวเราจะยกสแกนเนอร์ออกก่อนนะครับ จะมีน็อตด้านข้างนะครับผม นะครับตอนนี้เราบิดนะครับ เวลาถอดต้องระวังพวกสายพงสายแพรด้วยนะครับผมสายแพรบอดสายแพรอะไรพวกนี้นะครับจากนั้นเราถอดน็อตด้านบนนะครับผมนี่นะครับ หนึ่งตัวนะ จากนั้นเราก็ยกสแกนเนอร์ขึ้นได้เลยนะครับ ตรงนี้ถอดออกได้นะครับผมเนี่ยถอดสายสแกนเนอร์ออกเลยนะครับเวลาวางสแกนเนอร์วางแบบนี้นะครับอย่าวางหงายนะครับเดี๋ยวสแกนเนอร์จะเสีย แล้วหลอดจะเสียนะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราจะหันหลังเครื่องมาดูนะครับว่าอาการนี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นเหมือนผมไหมครับผม นี่ครับที่มันมีปัญหาก็คือนี่ฮะ ตัวแกนเซ็นเซอร์กระดาษมันหลุดนะฮะมันหลุดออกจาก ตัวล็อกเลยครับแล้วก็สปริงมันหลุดเห็นไหมครับ อาจจะเกิดจากตอนที่ลูกค้านะดึงกระดาษย้อนนะครับแล้วมันไปเกี่ยวตัวนี้หลุดนะครับผม สปริงนี้สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหายนี่ต้องสั่ง ทั้งชุดนะครับผมเนี่ยที่มันหลุดนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็ใส่เข้าคืนนะครับมันจะเป็นแกนนะฮะ พอใส่คืนในร่องเห็นไหมครับผมมันจะอยู่เข้าล็อกของมันนะครับ นี่นะ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาตรงนี้นะครับเกี่ยวเข้าไปเลยนะ นี่นะครับเกี่ยวให้มันลงล็อกนะครับ เนี่ยพอมันลงล็อกแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเด้งได้นะมันจะเด้งกลับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาสแกนเนอร์ใส่เข้าคืนแล้วเราจะลองสั่งปริ้นดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเอาสแกนเนอร์ใส่คืนนะครับ เวลาใส่ระวังปลายสายแพรตรงนี้มันหักมันงอนะครับถ้าปลายมันหักมันงอเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว สแกนเนอร์นะครับเสียหรือมีปัญหาได้นะครับ พอเราใส่เข้าไปแล้วเราก็ นี่ครับ เรายึดน็อตด้านบนก่อนนะครับ ยกฝาขึ้นนะครับแล้วก็เอาตัวนี้นะครับใส่คืนนะครับเวลาใส่ใส่ฝั่งนี้เข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับเราบิดให้ลงล็อกในลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ยึดน็อตคืนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องนะครับแล้วก็ลองสั่งปริ้นดูนะครับดูว่าเครื่องมันจะดึงกระดาษได้หรือเปล่านะครับหรือมันจะฟ้องเหมือนเดิมไหมนะครับ อาการพวกนี้เกิดขึ้นได้บ่อยนะครับกับเครื่องปริ้น ของ Epson นะครับต้องบอกว่าแทบทุกรุ่นนะครับ เห็นไหมครับคราวนี้ตลับมันวิ่งนะครับเมื่อกี้ตลับมันไม่วิ่งเห็นไหมตอนเราเปิดครั้งแรกตอนที่ไฟแดงมันขึ้นตรงรูปกระดาษ ตัวตลับมันจะไม่ขยับนะครับตอนนี้ก็คือตลับวิ่งขยับนะครับผม เดี๋ยวรอให้ไฟเขียวนะครับหยุดนิ่งนะครับ หลังจากที่ไฟเขียวหยุดนิ่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสั่งปริ้นดูนะครับว่ามันจะปริ้นแล้วดึงกระดาษได้ไหมหรือมีปัญหา error ตรงจุดอื่นหรือเปล่านะครับผม นี่แหละครับถ้าใครมีปัญหาก็ลองแก้ไขปัญหาเหมือนผมดูนะครับผมว่าการใช้งานเนี่ยมันมีปัญหาตรงจุดไหนก่อนที่จะมีอาการในลักษณะนี้ได้ทำอะไรกับเครื่องมาหรือเปล่านะครับยิ่งถ้ามันเสียเองเนี่ยมันซ่อมง่ายนะครับถ้ามันเสียเกิดจากการรื้อเนี่ยมันจะซ่อมยากนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะดึงกระดาษไหมนะครับ คราวนี้ดึงกระดาษได้ปกตินะครับผมไม่มีอาการ error อะไรเกิดขึ้นนะครับ ตัวหนังสือออกครบนะครับใช้งานได้นะครับผมนี่แหละครับใครมีปัญหาในลักษณะนี้ก็ลองทำตามผมดูนะครับผมถ้าแก้ไขปัญหาได้ก็ เราจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับผมยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับกด subscribe ไว้เนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ